อ้าโธ่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วบ่บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะลมห่วยห่วยใบไม้หล่นเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วพี่น้องเอ้ยก็แม่นแล้วเนาะเพราะว่า ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวของงานพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าให้ใหญ่เฮาสุกเหลืองอำลามอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากเก็บเกี่ยวเนาะเข้าทางลุงจันทร์ อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะได้อยู่เศร้าสองสอบบ่ลุงจัดเนาะได้เศร้าสองสอบพี่น้องเอ๋ย
บ่มีคนทอยถือเลย
อืม มือคนถ้วยถึกเลยติ
มีแต่ชาวเอสชาวซาว
อ่า
มีคนทายถือจักคน
หาย <coughs> เอาตอนนี้ก็หลังจากเก็บข้าวเก็บน้ำแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะทางบ่าวบุญสาละวันพร้อมด้วยลุงจันทร์แม่น้องนิวกะสิบเข้าไปเยี่ยมทางพ่อแขกเนาะอ่าเพราะว่าทางพ่อแขกก็บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมเราดุๆแน่ว่าซั่นซะผมยังมีเวลาอยู่แถวเขตสะหวันนะเขตเนาะแล้วก็สิมาเยี่ยมสิมาถามน้องว่าพี่น้องเอ้ยเนาะพร้อมด้วยครอบครัว ตอนนี้ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดไอ้ <coughs> ทางหลักหกเนาะเยี่ยมทางพอเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า <coughs> ว่าเป็นจังไดเนี่ยเนาะความรู้สึกของน้องก่อนป้าระยะอ่าบ่ได้พบพ้อกันพอกับลูกนี่ก็ถือว่าสองปีบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะสองปีกว่าๆก็วนสิส่งจดหมายไปให้ทาง WhatsApp เมื่อวานนี้ทาง LINE เมื่อวานนี้ก็อยากให้น้องเพิ่นอ่านก่อนเนาะก่อนสิขึ้นมาเยี่ยมพ่อหั้นนะอย่างน้อยก็เผื่อเราฝากความอิหยังไว้หั้นนะจั่งสิได้รับรู้ก่อนมาพ้อกัน เพื่ออยากให้จะได้อันนั่นนี่หั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยส่งให้เพิ่นก่อนวานนี้ที่แรกก็ความตั้งใจก็อยากให้ไปอ่านให้น้องเพิ่นด้วยตัวเองหั้นแหละเนาะเพื่อ <coughs> เพื่อเพิ่นฝากมานำเราหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่เป็นหยังทางลุงเฮิมบ่าวบุญเนาะก็ได้อ่านเบิ่งนำกันแล้ววานอยู่เรือนของหัวเพิ่นพากันนั่งรถโดยสารเนาะขึ้นมาสี่แม่ลูกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ้อโธ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่วงเวลาสิบสองโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยทางเราก็เจียบบ่ได้แล้วต้องรอบบ่ายเนาะประมาณบ่ายบ่ายโมงครึ่งพู้นจักหรือบ่ายสองพู้นจักสิได้เยี่ยม
แม้มันคันต่อเลยก็มีอีกเทื่อ
อ่า
เพราะว่ามันจำอยู่หั้นนี่ล่ะ
เนาะขอนำเพิ่นเอาเนาะ
เพราะเราไปเยี่ยมพิเศษมันบ่ได้มีเผ่าอิหยังมากมาย
อืมไปจั่งเบิ่งนำกันพี่น้องว่าว่าปรึกษากันลุงว่าสิเดินทางขึ้นเซโปนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาอยู่นี่ก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายมื้อหลายเว็นแหละเนาะการงานก็บ่ขึ้นนะคืบเคลื่อนหยังคือเคลื่อนหน้าเนาะบ่คืบหน้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็ได้การงานทางครอบครัวเนาะก็ได้อย่างเสียอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังทุกสิ่งทุกอย่างได้ทุกอย่าง แต่ว่าก็นี่แหละพี่น้องเงินคำนำแก้วนะบาด <laughs> อ่าเราบ่ได้เฮ็ดเวียกให้ YouTube เพิ่น YouTube ก็บ่ให้เงินเราได้พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะทุกมื้อเราต้องมีค่าใช้จ่ายทุกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย อึบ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 เพิ่นว่าเพิ่นท่าอยู่แถวนอกส่งมาบอกเมื่อกี้น้องครัวเพิ่นว่าเพิ่นเยี่ยมแล้วแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเสียงคล้ายๆว่าคือสิไห้มาใหม่ๆนะแต่เบิ่งเนาะเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อลูกบ่ได้พบพ้อกันหลายปี อยู่จุดใจเด้น้องฮัวพ่อแม่ลูกบ่แม่นแม่ลูกเนาะ <coughs> เหมือนเมื่อแล้วเด้ๆกำลังย่างมาของไม้ของไม้ของไม้พี่ นี่นี่ของไม้นี่ <laughs> บ่มีคนจักคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ครอบครัวเพิ่น
ยาเยี่ยม
อ่า
ถ่ายไว้บ่
หึ
ถ่ายไว้บ่
อ๋อนั่งอยู่นี่ได้อยู่ดอกเพื่อนดอกห้ามบ่ได้ถ่ายกันภายในเด้อ้าโธ่จนบ่จื้อน้องจันเนาะแต่งตัวแบบนี้คือว่าเด็กน้อยเลยพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีสบายดีอืมโอ้มาครับนางเอกข้างในเนาะวินเนอร์นอนอยู่
สบายดี
สบายดีสบายดีเฮ้ยตัวแม่พี่มาอยู่พี่อ่า อเออน้องวินเนอร์นอนพี่น้องเอ้ยอ๋อใช้ใช้พากันนั่งตะกู้บ้างฮะตะกู้ตะกู้ใช้น้องลาเด้น้องน้องชายเด้
พ่อที่ไหน
สบายดี
อืม
สบายดี
สบายดี
เอ
สบายดีเด้อแม่
โอ้ยสบายดี
อ เออ
โอ้ยเนาะลมแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
หากันมาฮอด
พ่อที่ไหนพวก
หากันแล้วอันปั้นข้าวกินนี่
อืม
พ่ออะไร
มากันจักคนนี่
สี่คน
อืมมาเบิดเลย
สี่คน เออ
อืมทางพุ่นสิมีไผสิอยู่เฮือนบาดนี้
บ่มีไผ
พ่อมัวไทยมา
บ่มีไผเลย
มีไผเลย
อ้าวเขาลงเฮิมเพิ่นก็อันบ่มีหม้องอันมาถ่ายทำแล้ว
ผมว่าเราเดินทางมามื้อนี้บ่ลุงเฮิมกะ
โดย
อืมเป็นไดการเดินทาง ไกลบ่
ไกล
บ่ไกลสำเวียงดอกเนาะจนเหลืองพุ่นนี่เนาะ น้องจันจนเหลืองเนี่ยไง
พากันกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเยี่ยมเนาะ คือแม่เป็นที่ใดเห็นทุกพ่อเพิ่นแล้วบ่
โอ้ย
อืม
เป็นจั่งใดเพิ่นอยู่ดีมีแรง
โอ้
โดย
ย
พากันให้เด้อนี่เนาะ
เออมาคาลารุดกระทึกอยู่ได้กอดตุพ่ออยู่บ่ตุแม่ฮะได้กอดตุพ่ออยู่บ่
แม่นบ่
บอ
บ่ไปกอดซ้ำ
เออ เฮาก็อยากเห็นคือกันพี่น้องกันเนาะแต่ว่ามาบ่ทันก็เลยย้านว่า
อยู่ติดกันเนี่ยอยู่ติดกัน
เสียเวลาย้าน
มันจะให้นะ
เผื่อไปเผื่อมาอีกเนาะอืม
โดนเติบบ่เพิ่นให้
สี่แสนหนึ่งทองสี่สิบเอ็ด
นี่
เราต่อเวลาเลย
หนึ่ง
อ๋อต่อเวลานำอีก
อืม
เป็นเวลา
เขาไปเยี่ยมมีมีแต่ซุมเจ้าบ่อยู่หั้นปกติส่ำนี้เพิ่นบ่ให้เยี่ยมแล้วเนาะแต่ว่าก็คือว่าแล้วเจ้ามาไกลเนาะขอนำเพิ่นเนาะ
ปกติ
อืม
อืม
ผ้าถุงผ้าหยังก็เอามาเองเลยบ่
หึ
ซุมเจ้าเอาเอาสิ้นเอาหยังนี่นะ
โดย
เอออย่าว่าไปยืมอยู่ในร้านเพิ่นบ่เนาะเอามาแต่บ้านเนาะ
เอามา โดย
ไปอยู่ซั่นพี่น้อง <laughs> คิดว่าซุมเจ้าเอานุ่งส่งมานะ
ลงทรงแต่ว่ามาฮอดที่ละเปีย
เออเพิ่น
อืม
เฮ็ดนี่ได้สบายนี่สิพากัน
ไปกินข้าวก่อนบ่หรือว่าจั่งใด
เอ่อน้องเพิ่นหากินข้าวท่าบ่สิเมือนำพวกอ้ายบ่หรือว่าสิพากันเดิน
ไปกินข้าวกินข้าวบ่
โซ
ทางรถอันนั้นเลย
อืมโซอายก็เพิ่นไปเซปูน
น่าสิพากันเดินทาง
โซอาย
เดินเดินสิกลับนำซุมอ้ายบ่
โดย
เอาเวลาช้าค่ำเติบใด
โดยแซ่
เพื่อซุมอ้ายสิท่าเยี่ยมทางพ่อแขกแล้วก็สิเมือส่ง
โดย
เอ่อ
ทาง
แม่น้องเมย์นำอีก
ลูกเมียแม่นสิเข้าผู้แรกสิเข้าบ้านโคกครั้งแรกแล้วไสเนาะ
เออเอา เอาสิเข้า
เข้าว่าโซอาย
หรือว่าสิสิเข้านำ
นำบ่
นะ
บ่หรือว่าสิท่าอยู่เซโนบ่
ถ้าอยู่เซโนก็ได้คันนั้น
เข้าเข้าเลยก็ได้
เออ
เข้าเลย
สิไปสิไปเบิ่งว่าโซอาย
ไปเบิ่งบ้านบ่
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเรือนซานบ่
โดย โดย
เออไปก็ไปแต่มันก็คือว่าแหล้วมันทางยากเดะ
ทางนี่โอ้เหยียบกระลุกจกเจกเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะยากได้ทางเข้า
เห็นบ่ซุมอ้ายก็สิดนมันทางยากคอยคลานออกมา
อืม
ว่าซั้นก็ฮอดแต่ดนแหละอื
ไปซั่นเนาะทางเนาะกันมาเบิ่งไร่เบิ่งนาก่อน
อืมแม่น
เออนาแล้วบ่แรงเดะ
อืม
เมื่อเบิ่งซาง
อ่านาแล้วจังมายังอยู่ยังไห้ใหญ่ข้อยอยู่ยังยังกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
ไปซั้นไปให้น้องเพิ่นนั่งท่าซั้นเนาะ
อืม
อ่ามีร้านกับข้าวกับน้ำท่าอยู่บ่แถวนี้มันอยากบ่อยากมีเด้อแถวนี้คือว่า
แต่พู้นแหล้วข้างหน้ามีอยู่
ไปพุ่นบ่
นี่
เออไปนั่งพากันกินข้าวท่าก่อน
อาจารย์
นั่งกินข้าวกินน้ำท่าเนาะ
เดี๋ยวพวกอ้ายอั่นพ่อเพิ่นบ่สบายพ่ออ้ายก็
อืม
เออป่วย
จอบเจ้าจอบ
เข้าอยู่
ไปกินข้าวบ่
อะนั่งพากันนั่งกินข้าวท่าก็ได้เด้อ
ค่ะ
หรือว่าสินั่งท่าอยู่นี่บ่
เจ้าอายสิเข้าไปเยี่ยมนะ
อาจารย์
แม่น
แม่นสิไปเยี่ยมมึงแล้ว
สิไปนำ
เอาไป
ไปนำบ่
เข้าไปเยี่ยม
เออไปก็ไปเนาะไปเพราะว่าพ่อกับพ่อบ่จันกับพ่อเจ้าอยู่นำกันเนาะเราบอกอยู่บ่
เขาว่าเพราะว่าลูกเพิ่นระบุ
เพราะว่าเออพ่อเราบ่สบายเนาะต้องแยกมาอยู่สุขศาลาพี่
ยังบ่ทันได้เข้าเนาะ
อืมย้านทะลักเข้า
ต้องมันฟังอาการเบิ่งก่อนเออมันป่วยพี่น้องเทื่อก็สิมารอบหน้าพู้นแหละสิพากันแล่นเบิ่งว่าสิผ่าตัดได้บ่เนาะ
อืม
กินหื้อกินยาเบิ่งก่อนยากแหละ
มันบ่สบาย
อัดไว้เรือนชานเนาะ
อือ
อืมไคอยู่ดอกมันมีล็อกมีกลอนเบิดแหละเนาะ
อือฮึ
ทางสายเจาะเพิ่นก็รอได้อยู่เดะนี่พี่น้องเอ้ยขึ้นไปนี่ก็สิได้ให้สายเจาะมาเจาะอีกเดะนี่เนาะ
แม่น
เออขอโทษหลายๆเด้อ
บ่บ่เป็นหยัง
เออเอาข้าวเอาน้ำก่อนแล้วก็เบิ่งทางนี่แหละทางพ่อนี่แหละ
แม่น
เอาส่ำนี้52โมง48เขาให้เยี่ยม
จั่งว่านี่แหละ อันเมื่อกี้นี้เพิ่นนั้นว่าจั่งใดซะเพิ่นว่าเบิดเวลาบ่
ลองไปถามเบิ่ง เพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่อืม
เอ่อเพิ่นสิประจำอยู่หั้นปกติติทางอันอันนี้เพิ่น
เดี๋ยวเราไปถามทางสาวแพทย์ก่อนก็ได้
เนาะ โดยๆๆเพราะว่าเพราะว่าอันตัวนี้คงสิได้อยู่
ถามสาวแพทย์ก่อนเนาะ
น้องเยี่ยมเมื่อกี้นี้เขาอยากได้300,000
อืมมันเบิดเวลาเวลาเด้
ปกตินั่น300,000
น้องเสียบิลอยู่นี่เท่าไหร่กัน40บ่
บ่ได้เสียบิลอยู่นี่เพราะว่าเขาปิดแล้วเขาเสีย
เออแม่นแล้ว
อ๋อแม่นแล้ว
เนี่ยอยู่ที่
เพราะว่าปกติอยู่นี่ก็40แล้วก็ไปพู้น300,000 340,000ประมาณนั้นแหละ
อืม
เลยเวลาเด้
แม่นอยู่ ครั้งแรกเนาะโอ้ย
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวข้อยอันนั้นก่อนเด้อซั้นไปอันนั้นก่อน
อา โดยๆ
ไปลงทะเบียนท่าก่อน
อาๆเออ
เออสัมภาษณ์ท่าเดี๋ยวจั่งพากันเข้าไปเยี่ยมกันเนาะโอเคๆไป
อืม อา
คุณแม่เราก็จนพลอยพี่น้องเอ้ย
อา
นั่งมาแต่จักโมงเลยมาแต่บ้าน
แต่หกโมงเจ็ดโมง
อ๋อก็ไวอยู่เด้เนาะ
ย่างออกมาแต่บ้านเลยบ่
บ่ขี่รถเอารถรถจักรมันอ้ายไปส่งแล้วคัน
บ่แม่น
อืม
หนึ่งฝากอยู่สีโค้ง
อืมใช้แล้วผู้น้อยผู้น่ะเนาะอายบ่ลูกโอ๊ยได้เห็นพ่อแล้วบ่เมื่อกี้นี่ฮะ
เห็นพ่อก็ให้
ฮะ เห็นพ่อแล้วให้บ่พ่อจื้อเจ้าอยู่บ่ฮะ
โดยไป
พ่อจื้อเจ้าอยู่บ่
แต่ว่าการมาเยี่ยมเลยยังให้เลย ได้หยังมาฝากเราเนี่ย
เราอาย
เอาข้าวสารแล้วก็มาคั่วแล้วก็อืมแล้วก็ซื้อปิ้งไก่ใส่หม้อ
อืม
ฝากเงินให้เราอยู่บ่ฝากฝากข้างนอกบ่คือให้เรา
ให้เราเลย
โอ้มันสิเข้าฮอดอยู่บ่เพิ่นเพิ่นยึดเอาแล้วจัก <laughs> แต่ฝากกับมือเพิ่นน่ะเพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะบ่เพิ่นจะบ่ให้เอาเข้า
เอาเอาข้าวนำไทยเพิ่นเท่าใด
หึ
เอาฝากฝากนำพ่อเท่าใด
ฝากอังกองสองแสนสามแสน
อืม
แล้วก็เงิน
ปกติมันสิคือว่าลำเบิดเวลาเดะต้องมาฝากอยู่ข้างนอกฝากใช้บัตรเพิ่นนะก็สิมีบัตรต่างหากบัตรคนนักโทษน่ะ
บ่ให้กับตัวเขาเลย
อืม
แล้วก็เงินน้าบ่าวเอาให้ฝากให้พอแล้วก็สองแสนเงินละสามฝากให้
เพราะว่ากฎ
ถามเบิ่งเนาะมาถามเบิ่งว่ารอบหน้ามัน
เพราะว่ากฎระเบียบกฎระเบียบเพิ่นบ่ให้ใช้บ่ให้แบบนั้นเด้เอามาฝากอยู่บัตรพี้บางเทื่อมันบ่บางเทื่อเขาเราเข้าไปในบ่เบิดเด้
มันสิฮอดบ่ เทื่อมันก็สิแบ่งครึ่ง
มันครึ่งก็สิมีผู้ผู้ดูแลหัวหน้าอิหยังอยู่ในบ่เราบ่รู้นำเพิ่นเนาะอ่าก็สิมีหลายอย่าง
ถามเบิ่งนะ
จักสิได้ใช้หรือบ่เงินจักเขาสิเอา
อยู่ ลองถามเบิ่งมาบัดหน้าถามเบิ่ง
รอบหน้ามาถามเบิ่งอีก
เอาหน้าเดี๋ยวถามทางตู้พ่อให้ก็ได้
เพราะว่าจดเบอร์ไว้ให้พ่อแล้วย้านพ่อ
แม่เศร้าเลยซุแม่เนาะมาเยี่ยมพ่อเอ้ยในรอบจักปีก่อนนี่
สองสองปีปลาย
สองปีกว่าเลยเนาะ
อืมอือฮึ
ตุ้ยพี่อยู่บ่เราก็
อืม
ตุ้ยอยู่เนาะ
คือไผพ่อนี่คือไผบ่แม่ตู้พ่อนี่คือไผลูกสาวนี่
ว่า
คือน้องฮัวบ่อา
สิคือน้องหัวอยู่เบิ่งทรงนี่เนาะ
เนาะ
สิอันแบบประมาณนี้แหละเบิ่ง
น้องจันนี่คือแม่เนาะ
เออ
แม่บ่
คือแม่
อัน
อืม
เมื่อวานนี่ก็อ่านเอ่อจดมงจดหมายเนาะเรียบร้อยเนาะ
อ่านบ่เข้าใจซ้ำนะฮอดครึ่งท่อนซ้ำส่งหาโทรหาข้อยว่าอ่านให้ข้อยแหน่โอ้บ่ลงเทื่อก็บ่บ่บุญก็พอแล้วอะ
บ่บางเทื่อเราส่งในอันในโทรศัพท์มันบ่ได้มันอยากมัวเด้
มันอยากมัวเนาะ อืม
เออเราต้องเบิ่งตัวจริง
มันก็บ่มีหยังหลายเนาะมันก็มีแต่ฝากความคิดฮอดคิดถึงเนาะ
อืม
แล้วก็ฝากเงินมาให้ใช้แหน่พอได้ใช้เล็กน้อยๆหั้นแหละ
ใช้ซะบ่ได้เอาต้นฉบับมาให้เพิ่นบ่
เออ เอามาอยู่แล้วลืมแล้วเด้
เอามาให้เราอ่านเบิ่งเนาะ
บ่เข้าใจ
ฝีมือพ่อเจ้าเองบ่เขียนนี่
โดยเราก็เป็น
เออ เออ
นี่
เด้ตัวหนังสือบักงามๆหนึ่งว่าสิอ่านบ่เป็นอยู่อืออืมเมื่อเมื่ออ่านให้แม่ฟังอีกนั่นแหละ
ต้นฉบับ อืม อืม
แต่คือสิบ่นั่นแหละเนาะมาเห็นตัวจริงนี่เด้
แม่น
เออ
เมืองเซโป
มีตัวหนังสือเราเองเนาะ
โอ้ติดของ
ไปสักพี่น้องเดี๋ยวอันให้น้องๆเพิ่นนั่นก่อนเดี๋ยวทางบ่จันเข้าไปลงทะเบียนถ่าก่อนก็เลยเพิ่นสิอยู่บ่อยู่นี่เนาะไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนเด้อ
เนาะ อืม อืมแม่นบ่ว่าเป็นหยังบ่อ่านก็ได้อ่านได้เด้เก็บไว้ เก็บไว้จารึกยามคิดฮอดพ่อ
จดเบอร์ไว้ให้พอแล้วพอ
จดไว้แล้วบ่เออเพิ่นโทรหามีหยังให้เพิ่นโทรหาเบอร์ไว้โล่งไปแนวหนึ่งเนาะโล่งอกไปบ่โล่งใจเนาะสบายใจบ่แม่
โดย
กับตอนบ่มากับตอนมาเนี่ยสบายใจหลายกว่ากันเนาะคือเฮาคือกันนี่อยู่ขนาดอยู่ใกล้ยังมาเกือบทุกทิศเพราะว่าตุพ่อเราบ่สบาย พาไปกวดอยู่นี่เพิ่นว่าท่อบีท่อบีมันตันหั้นนะแล้วก็มันเฮ็ดให้น้ำบีล้นลงตับเฮ็ดให้เราเหลืองบัดนี้ก็เลยว่าปรึกษานำครอบครัวว่าจะพาเพิ่นไปผ่าตัดอยู่โรงหมอแขวงกูสิได้หรือบ่หรือว่าจั่งใด
เขาเขาสิให้เอา
ให้ต้องเราต้องเดินเอกสารอีกก็ยากอยู่แต่มันก็บ่ไวหั้นนะแต่เพิ่นก็สิสามารถ
กินหากมัน
จั่งว่าซุมน้องมีบ่หากไม้
อีพ่อเราบอก
แม่นบ่
พ่อเราอยู่ใน
บ่
เราบอกพ่อสุอาย
อา
บอกให้สุอายเอาหากไม้
อาๆๆๆ
เราบอกเมื่อกี้
อืมยังบ่ตื่นบ่
ได้แล้ว
อืม
แต่ว่า
บ่ายโมงพุเขียนบอกบ่ายโมง
เด้ไกลล่ะ
เออใกล้แล้วอีกอันหกนาทีก็ได้แล้วใช้เสื้อเสื้อผ้าข้าวของเด้เบิดอันนี้บ่อ๋อผ่านมาแต่หาเงินนี่เนาะเออเอาส่งมาเสื้อเอาหยังมาให้เราอยู่บ่ยังบ่ได้เอาหยังเนาะ
อืม
ส่วนหลายอยู่ในหั้นก็สิเกิบเกิบแตะเพิ่นเพิ่นอยากได้ เกิบแตะกับส่ง
เกือบเลย
เออเกิบแบบนี้ญาติกันใส่เกิบจนขาด
มื้อนั้นอ่าเราญาติเกือบข้อย
คือพ่อเว้าวาน
เขาว่าเขาว่าเกิบที่เอาไว้เขาเขาเอาไปแล้วตอนนี้บ่ได้ใส่เกิบเขาเอาไปส่งเสื้อก็เขาเอามา
อืม
อา
บ่มีส่งเสื้อใส่
อืม อ่าเนาะเดี๋ยวอันพุ่นแหละจะมาเยี่ยมทุพ่อรอบหน้ารอบในอ่าฟังว่าจันทร์สิซื้อมาฝากเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
ส่งเสื้อเพิ่น
พวกส่งข้าวสั้นอิหยังนะ
อืม
ส่งเสื้อเพิ่นอยู่เรือนก็มีเขาใส่แต่ว่าบ่ซื้อเสื้อใหม่ก็ได้ย้านเขาเจ้าเอา
อืม
อืมเพราะว่ามันระวังยากเดะเนาะเวลาเสื้อใหม่เราซื้อมาไปตากไว้นี่หายปั๊บเลยแหละ
อะฮะ
มันหลายคนเด้ติเพิ่นแหละ
อืม
เออ คิดว่ามาพากันนอนอยู่พี่เลยนะ ตั้งแต่มาแต่เมื่อวานนี่แต่กลางคืนพุ่นบ่แม่นเนาะมาแต่ตอนเช้านี่เนาะ
โดย
เออเออใช้เวลาอันบ่โดนปานใดเด้ซั้นมา7โมงบ่นั่งรถมา
โดย
เออ
จังเช้า
7 โมงเช้า
ฮอดพี่จักโมงเกาะเจ็ดแปดเก้าสิบห้าชั่วโมง
ค่ะ
คนคนจักพันเพิ่นเอา สายทางเพิ่น
สามสี่คนสามแสนห้า
อ๋อเหมารวม
น้องหันห้าสิบพันแต่น้องกับแม่ผู้ละ
อืม
ค่ารถค่ารถมาสาม
แสน
ค่ามาเด้นี่เนาะ
แสนห้าโอ้ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยขากลับอีกห้าร้อยบาทพอดีพันบาท
อืม
เพราะมันยังเติมน้ำมันให้ข่อยก็พอแหละผู้ละแสน <laughs> เออ
อ๋อมีแต่แนวนั้นเนาะน้องเพิ่นว่าอยากขอเข้าอันเยี่ยมเบิ่งพ่อบ่จันนำว่าซั่นเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องอะเนาะจั่งพากันเข้าเบิ่งนำกัน
อืม ได้ได้
มาบ่ทันซ้ำบ่ได้เห็นหน้าอันพ่อน้องเพิ่นซ้ำเนาะมีรูปบ่มีบ่ได้มีเอ้าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้เนาะ
อืม
น้องไทยแล้วแต่ตำรวจให้เราก็
โอ้สิเข้าไปถ่ายเนาะ
ตำรวจหาย
ตำรวจให้เพิ่นให้เด้ผิดระเบียบ
โอ้บ่ได้เด้น่ะ เออ
น้องน้องไทยแล้วเข้าไปบอกอยู่น้องลบ
อืม
เขาว่าว่าเขาไปลบในเครื่องขยะเองแล้วซะ
บ่ได้แล้วตอนนั้นบ่จันถามแล้วมื้อวานเอ่อถ่ายรูปได้บ่ว่าบ่เพิ่นว่าบ่ได้
เพิ่นออกแต่หันก็เห็นเขาจับโทรศัพท์ก็ยังกวดอีก ให้เบิ่งอีก
อืม
เพราะว่ามันสิมีหยังมีแต่รูปเดียวมาถาม
อืม
เขาสิให้ออก
เพิ่นย้านนำเด้เว้าเนาะอ่าแล้วผิดกฎเพิ่นได้ดีแล้วเพิ่นบ่ไหมเจ้า <laughs> เนาะ
อ่า
เพิ่นกักเจ้าไว้บ่ได้เมือซะ
เพิ่นมีป้ายบอกอยู่เด้ว่าห้ามถ่ายรูปห้ามเอาเงินให้ห้ามหยังอะ
เขาว่าเขาว่ามันเป็นเพราะว่าเดือนหน้าสิไปพวกเลยเขาว่าค่อยบ่ฮู้ค่อยหากันมาแต่เดียว
อืม
อืมดีแล้วเพิ่นยังเพิ่นยังบอกส่ำนั้นเนาะเออบ่ให้ถ่ายเด้ผิดกฎระเบียบเพิ่นอีหลีเด้ตัวนี้เนาะ
ปกติถ้าผิดกฎไปนั้นเพิ่นตามระเบียบเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ให้พบสามเดือน
อืม
บ่ให้พบญาติสามเดือน
เขาก็ว่าอยู่เดือนเดือนสามนี่เขาเจ้าสิเอาขึ้นเอาขึ้นทางคน
เดือนสามนี้
อืม
อ๋อ
อืมอันเพิ่นสิย้ายลาวขึ้นบ่
แม่น
ในอีกสี่เดือนเนาะ
เออใกล้อยู่เด้อไปพุ่นเนาะ
แฮ่งใกล้แล้วดีแล้ว
เออ
อยู่เซโปนหนึ่งเนาะ
มาเที่ยวมาเยี่ยมเลยเรื่อยๆได้อยู่ซั้นน่ะเนาะ
อืม
วันเดือนสาม
ใกล้สิได้ออกแล้วสาวอยู่แข่งขันเนาะ
อืมถ้าเพิ่นย้ายขึ้นพุ่นน่ะสิยังปีปลาย
เพิ่นถาม ถามมันว่าจะอยู่จักปี
อือ
ตัดสินจักปีก็
ห้าปี
ห้าปีได้แต่สองปีเนาะ
แม่นสองปีปลาย
สองปีกว่าแล้วเด้
นี่อีกสองปีกว่าเด้พอดีแล้วไปอยู่แข่งขันอีกสองปี
ครบสามปีนี่แม่นเพิ่นสิเอ่อส่งไปแข่งขัน
อืม
คือพ่อเราคือกัน ประมาณนั้นแหละประมาณสามปีปลายนะ
ตัวแม่บ่ไดีข้าวบ่มาหาลูกลูกสิพาหากินข้าวได้บัดนี้ได้
อย่าว่าเราเมารถบ่จัก
เออ เพิ่นเมารถบ่
เออยันเราเมารถได้นั่งรถมา
อืมเอามีแต่รอท่ากันจักหน่อยเนาะแล้วจั่งพาไปหากินข้าวกินน้ำเนาะ
อ๋อ เอาอันอันของขึ้นไว้รถก่อนก็ได้ซั้นเนาะ
อืมพร้อม
เอาอันเอารถ
รถล่างก่อน
ขึ้นมาหลังรถ
เออ
เดี๋ยวสักหน่อยคนลักไปเด้อครับ
อืม
ไอ้ตัวตา
อ่ะโอเค พี่น้องไอ้เนาะก็คลิปคลิปนี้เนาะก็ได้มาเห็นน้องฮัวแล้วก็ทาง
หัวเพิ่นกับแม่กับครอบครัวมาครบไปเลย
น้อง เนาะ ตุแม่เพิ่นพี่น้องไอ้เนาะมา
มาเป็นครั้งแรกของสาม สามสี่พ่อแม่ลูกเพิ่นได้พบพ้อกัน
อ่า เยี่ยมตุพ่อตุแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เอาเครื่องของมาฝากเนาะ <laughs> โอ้ยบ่ได้หิวข้าวติแม่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
อืม
กินหยัง
กินอยู่ห้วยซื้อปิ้งไก่
เอาเตรียมตัวกันซั่นเดี๋ยวสิพาเข้าไปเยี่ยม
อืม อืม
ไปตลาดปู
พ่อเด้อ
ได้
แล้วก็สิจั่งไป
กินมาแต่สโปนพูตอนเที่ยงยังบ่ได้กินห่าน แล้วแล้วเยี่ยมตุพ่อจังไปหากินเนาะ
กินแล้วอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
ตามเนาะ FC หลายผู้หลายคนก็ว่า
ห่วย บ่ได้เด้บ่ยอมนะเฮาก็บ่ยอมนะเวลาเฮาไปเฮือนเจ้าเฮากินแล้วเจ้าก็ยังยอมให้เฮากินอ่าเวลาจะไปกินปิ้งไก่เซโนก็ได้เนาะ
โดย
อ่าอ่าโอเคสบายดีแม่สบายดี
โดย
ไปสบายดีน้องฮัวน้องจันอ่ากังโกบพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปพี่น้องก็อยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนเด้อวันนี้ก็ดีใจนำน้องฮัวหลายๆ ที่ได้มีเวลามาเยี่ยมพ่อบังเกิดเกล้าของตนเองพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อไปเนาะวงก็สิเดินทางขึ้นเชโปนเนาะอ่าผู้เรียนมาส่งน้องๆเพิ่นเลยแล้วก็มาเบิ่งเวียกเบิ่งงานทางต่อพี่น้องเอ้ยจักมื้อจักใดนะถ้าว่าทางพ่อฮักทางอาวุธเนาะหรือว่า มีการเปลี่ยนแปลงก็สิได้ลงมาด่วนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ。